องค์กรขนาดใหญ่กับขนาดเล็กอะมันมีอะไรที่มันต่างกันนะถ้าให้เลือกอะ อันไหนดีกว่ากันนะพี่เกด
โอ้
คือเคยอยู่ในองค์กรที่ทั้งมีเจ้านายที่สอนและมีเจ้านายที่ไม่รู้วิธีสอน
อืม บางทีเจ้านายหลายๆคนก็ไม่ได้อธิบายเรื่องนี้เราฟังนะเขาคิดว่ามันเป็นระบบหนึ่งที่ต้องทำในองค์กรก็อ่ะตามมีตามเกิด
อืม มีหลายเคสที่อยู่ในองค์กรที่ใหญ่มากสุดท้ายก็ต้อง downsize ลงมาเพราะว่าศักยภาพไม่ถึง
การที่จะทำให้คนคนหนึ่งเติบโตในองค์กรได้อะค่ะคิดว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยสำคัญหรือเราต้องเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มอีกเราชอบอยู่แบบไหนมากกว่ากัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกด
EP นี้ค่ะเราจะพูดถึงเรื่องว่าองค์กรใหญ่กับองค์กรเล็กค่ะองค์กรไหนที่จะทำให้เราเติบโตได้มากกว่ากัน
อ
เติบืโตด้วย
ม
<laughs>
ทางด้าน
ทางด้านตัวไม่ใช่
โอเค
จากประสบการณ์ถามครูหม่อนก่อนอยู่ครูหม่อนเคยทำงานในองค์กรใหญ่เล็กกลางอะไรยังไงมาบ้างคะก่อนหน้านี้
ของมอนเคยทำในองค์กรขนาดเล็กแล้วก็องค์กรขนาดกลางแต่ว่าเท่าที่หมอนได้ยินตอนนี้คือพี่เกดเคยทำองค์กรขนาดใหญ่มาด้วยทีเนี้ยหมอนก็เลยอยากรู้พี่เกดองค์กรขนาดใหญ่กับขนาดเล็กอ่ะ มันมีอะไรที่มันต่างกันนะพี่เกด
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอให้คำจำกัดความก่อนนะเล็กกลางใหญ่เป็นไงเล็กก็อาจจะเป็นองค์กรที่ถ้าพูดตามทฤษฎีเนาะก็อาจจะอยู่กันแบบไม่เกิน50คนประมาณนี้อันนี้คือจะเรียกว่าเป็นแบบไซส์เล็กเนาะถ้ากลางเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่50ถึงประมาณ200ไม่เกินนี้
อ่าได้ได้ได้ โอเค อืมอืม อืม
หรือว่าบางที่บางสเกลเขาก็ตัดที่ประมาณไม่เกิน500แต่ถ้าใหญ่ไปเลยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ500 up
อืม
อย่างพี่เงี้ยพี่ก็อาจจะอยู่ทั้งมหาชนมาก่อนด้วยแล้วก็ เคยอยู่ไซส์ขนาดกลางก็อยู่มาบ้างนะคะเล็กก็อยู่คืออยู่มาหมดแล้วประมาณนี้นะคะเออ
ในนี้มันมีอะไรที่มัน การทำงานข้างในอะไรที่มันต่างกันนะพี่เกดคนในองค์กร
โอ้ต่างกันเยอะนะถ้าถามจากประสบการณ์เนาะพี่ว่ามันก็ต่างแหละอย่างแรกก็คืออำนาจหน้าที่ในการทำงานลำดับขั้นในการทำงาน แล้วก็เรื่องของระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ยต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างเช่นองค์กรเล็กบางทีเขาอยู่แบบ
อืม
Family เนาะครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าองค์กรใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของระบบมีเรื่องของโครงสร้างมีเรื่องของ
อืม อื
อะไรต่างๆพวกเนี้ยที่ค่อนข้างที่จะ
ม
เป๊ะกว่ามีระบบมากกว่าอะไรเงี้ย
อ
เออเพืราะว่าจริงๆแล้วคนอยู่เยอะเนาะมันก็ต้องแบบอย่างนั้นแหละเออประมาณเนี้ยค่ะเออ
ม แล้วถ้าสมมติแบบหมอนเข้าไปในองค์กรอย่างเงี้ยเมื่อกี้หมอนได้ยินว่าองค์กรเล็กก็จะอยู่แบบครอบครัวอยู่แบบ family องค์กรใหญ่ก็จะมีระบบเพราะเขาก็ต้อง
อืม
ให้คนจำนวนมากอยู่ได้และในฐานะที่ถ้าวันนี้หมอนเข้าไปเป็นลูกน้องอ่ะอยากถามพี่เกดถ้าให้เลือกอ่ะ
เออ
อันไหนดีกว่ากันนะพี่เกด
โอ้ ถ้าถามพี่เหรอ มินดีต่างกันมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะ สนใจในแบบไหนมากกว่าคือถ้าอยู่องค์กรเล็กอะมันได้เรียนรู้หลายอย่างแต่ถ้าในองค์กรใหญ่อะคือเราจะเก่งเฉพาะด้านเพราะว่าเราจะมีฟังก์ชันการงานการทำงานที่ชัดเจน
อืมเอาเหมือนสมมุติว่าถ้านี่คือฝ่ายบัญชีก็ต้องบัญชีอย่างเดียวไม่มีการข้ามไปทำอย่างอื่นทั้งสิ้นอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่ ใช่ใช่มันจะไม่ค่อยแบบเปะป๋ามันเหมือนแบบเราทำสิ่งเนี้ยแล้วเขารับเรามาทำสิ่งเนี้ยมันก็จะค่อนข้างชัดยกเว้นมันจะมีงานอื่นๆที่เราต้องช่วย cross function บ้าง อ่ะ
job desk อย่างเงี้ยเหรอทำตาม job desk
อ่ะใช่ประมาณนี้อ่ะถามหม่อนบ้างแล้วของหม่อนอ่ะเป็นไงบ้าง
ของหม่อน
อืม
ในองค์กรที่หม่อนเคยอยู่ก็จะเป็นองค์กร ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางสองอันที่เคยอยู่ซึ่งก็จะเป็นองค์กรที่ข้ามไปข้ามมาใน
ค่ะ เออ
job description บางทีก็คือรับมาหนึ่งแบบแต่ว่าให้ทำก็คือให้ทำอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็คือเป้าหมายเพื่อให้งานขององค์กรนั้นอะสำเร็จ
อืม อ่าเราชอบอยู่แบบไหนมากกว่ากัน
อืม เล็กกับกลางใช่ไหมพี่เกดโอเคถ้าเล็กกับกลางเหรอ
เออ
ผมว่าเล็กมันก็คล่องตัวดีนะมันได้ฝึกหลายอย่างดีอะสำหรับมอนมันสนุกในการที่ขยายศักยภาพตัวเองนะ มันทำให้เราได้เจอด้วยคือในตอนแรกที่เริ่มต้นน่ะมันทำให้เราเจอว่าเฮ้ยจริงๆเขารับเรามาเพราะเขาเห็นว่าเรามีข้อดีอันเนี้ยแต่พอเราลงไปทำจริงๆเฮ้ยเรามีแขนงนี้ด้วยนี่หว่าเฮ้ยเรามีฝั่งนี้ด้วยนี่หว่าหรือเราจะต่อยอดตรงไหนได้อีก
อืม เออ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วพอเจออะ ตอนที่เขารับหม่อนเข้ามาด้วยหนึ่งตำแหน่ง แต่วันที่หม่อนโตจริงๆอะโตในอีกอันหนึ่งที่หม่อนเจอในองค์กรนั้น
อืม อื
อืม
น่าสนใจเนาะเหมือนเราได้ลองทำหลายอย่างอะแล้วมันทำให้เราได้ explore หรือว่าได้เปิดหา หน้าต่างใบอื่นๆของการทำงานของเราหรือทักษะของเราด้วยใช่ปะ
ใช่พี่เกด
เอองั้นหม่อนช่วยแชร์ประสบการณ์ได้ไหมว่าอย่างของหม่อนเองอะค่ะการเติบโตตรงเนี้ย มันช่วยยังไงบ้างในการที่จะทำให้เราค่อยๆฝึกฝนตัวเองแล้วว่ากล้าแกร่งขึ้นจนวันนี้มาเป็นโค้ช
อ่านี่
มาเป็นครูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาเป็นคุณครูแล้วพอมันทำงานองค์กรเล็กพี่เกดอย่างที่บอกไปคือเรารู้ว่าเราต้องหน้าที่ของเราที่เขารับมาคืออันที่หนึ่ง
อืม
แต่พอไปถึงหน้างานจริงๆปุ๊บอะมันมีจุดที่เราจะต้องไปเสริมเพราะบางทีคนขาดบ้างบางทีคนไม่ว่างบ้างบางทีเขาป่วยบ้างบางทีมันมีอุปสรรคหลายอันมากบางทีคนไม่พอบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราได้สามารถฝึก
อืม อืม ค่ะ อ่า
ทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน พอไอ้ฝึกไอ้สองอย่างนี้เสร็จปุ๊บพออย่างที่บอกไปเจอ skill อันที่สองไอ้ skill เรื่องการเข้าใจคน
อืม
skill เรื่องการเข้าใจมนุษย์ skill เรื่องการโน้มน้าวใจคนอย่างเงี้ยเพื่อให้คนในองค์กรทำตามหรือคนที่จะมาร่วมงานทำตาม
อืม อืม
กลายเป็นว่าพอเราเจอ skill นี้เราสนุกพี่เกดเพราะตอนแรกมันเป็น
อืม
skill ที่เราต้องทำด้วยตัวเองอะโดยที่ไม่ยุ่งกับใครเลยแล้วจริงๆเรามีทักษะในการเข้าใจมนุษย์นี่นะเราก็เริ่มขยายตรงนี้ขึ้นมาพอเริ่มขยายขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มขยับองค์กรด้วยจากเล็กปุ๊บขยายไปอีกองค์กรหนึ่งพอไปขยายเสร็จปุ๊บเริ่มเอาทักษะที่เราชัวร์มาใช้
อ่าฮะ อืม อืม
พอชัวร์มาใช้เสร็จปุ๊บมันกลายเป็นชัวร์มากขึ้นพอชัวร์มากขึ้นกลายเป็นว่าเราก็เติบโตในทางที่เราเป็นจนถึงทุกวันนี้พี่เกด
อืม เออน่าสนใจ เฮ้ย ถ้าฟังอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้ต่างกับเวลาพี่อยู่ในองค์กรใหญ่นะเออ
ยังไงอ่ะ
ก็คือว่าเวลาพี่อยู่ในองค์กรใหญ่อะถึงแม้พี่จะเป็นตำแหน่งเล็กๆอะแต่ว่าพี่อะจะเป็นคนที่เหมือนว่าถ้ามีโอกาสอะไรที่เขาให้ทำงานเพิ่มอะอย่างเช่นแบบเขามีโปรเจกต์มีอะไรเงี้ยก็จะมีความเสนอหน้าอยากไปช่วยเขา คือประมาณว่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ยเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็นเนาะเราก็ไปทำโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ที่แบบเจ้านาย
อืมอืม
assign ให้อะไรเงี้ยไม่ค่อยปฏิเสธงานอ่ะมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งของการอยู่องค์กรใหญ่อ่ะคือโอกาสในการที่จะได้ทำงานที่เชื่อมโยงกับแผนกอื่นๆในลักษณะโดยเฉพาะถ้าเราตำแหน่งเล็กอ่ะมันจะน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ทำงานกับ cross function น่ะสมมติอย่างพี่อยู่เซลล์เงี้ยพี่ไปทำงานกับโลจิสติกหรือว่าทำงานกับส่วนบัญชีอย่างเงี้ยได้ดีลประสานงานกับเขาแล้วไปเข้าใจเขามากขึ้นอ่ะ
อืม
อันเนี้ยมันเป็นประโยชน์ต่อเรามากๆเลยนะแต่บางทีถ้าเราไม่เห็นประเด็นตรงเนี้ยเราก็จะมองเห็นแค่งานของเราแล้วเราอาจจะแค่
อืม
เชี่ยวชาญเฉพาะในงานของเราถ้าเรามีมุมมองเนาะว่าฉันทำแค่นี้ก็พออะไรเงี้ย
ตาม job desk ก็พอ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นหรอกมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานเรา
พอฟังอย่างเงี้ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องมุมมองของเราไหมในการที่จะทำให้เราเติบโตอ่ะตอนเนี้ย
จริง
คุณหมอนมีอะไรที่อยากจะแชร์ไหมคะในเรื่องของมุมมองที่จะทำให้เราเติบโตในหน้าที่การงานได้
อืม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  มันมีเคสแล้วกันพี่เกดนะมันมีคนที่หม่อนเคยเห็นเนี่ยเป็น
อืม
A กับ B คนเนี้ยที่หม่อนรู้จักเนี่ยทั้งสองคนเนี้ยโตมาใน
อืม
องค์กรเล็กเหมือนกัน
อืม
เริ่มจากองค์กรเล็กเหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
A อ่ะมี mindset ที่ว่าถ้าทำงานอ่ะก็ลองให้หมดเลยจะได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเราโตไปทางไหนได้บ้าง
อืม
ส่วน B จะมีลักษณะที่ไม่อ่ะกูก็จะทำแค่งานของกูถามว่ามัน ผิดไหมที่เขาคิดแบบนั้นมันก็ไม่ได้ผิดสักทีเดียวเพราะเขาก็ทำตาม job desk ของเขาแต่มันก็จะมีจุดที่พอเขาคิดแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยกักศักยภาพของเขา
อืม
พอเวลาผ่านไปปรากฏว่าสองคนนี้ เติบโตไปสู่คนละองค์กร A ที่มี mindset ที่ว่าเอ้ยเราลองทำทุกอย่างเราจะได้เจอตัวเองเราจะได้รู้เราชอบอะไรเติบโตไปทางไหน A ไปทำงานองค์กรที่ขนาด ใหญ่ขึ้นทีละนิด มันก็ใช้ mindset เดิมไปกับองค์กรใหม่ก็เลยทำให้กลายเป็นคนที่สู่ความรู้พี่เกด สู่ความรู้จากองค์กรเล็กแล้วก็ขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยจนทุกวันนี้
อืม
A เติบโตไปไกลมาก ส่วน B พอ ด้วย mindset นั้นน่ะที่บอกว่าก็ทำงานแค่นี้แหละไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองก็ไม่ทำ พอวันหนึ่งนะเขาได้โอกาสไปองค์กรที่ใหญ่กว่า A ด้วยสมมติ A ไปองค์กรที่2ขนาดเท่านี้ B ไปองค์กรที่2ขนาดเท่านี้ คือใหญ่มากปรากฏว่าพอเขาไปถึงอ่ะเขาไปอยู่ด้วย mindset เดิมมาพี่เกดเขาก็ทำแค่นี้ มันก็เลยไม่สามารถทำให้เขาเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมได้ปัจจุบันนะตอนนี้ที่มันรู้ก็คือเขาก็ยังอยู่ที่เดิมของเขา
อืม
สิ่งที่มันเสียดายมากที่สุดเลยคือเสียดายโอกาสที่วันที่ B ไปอยู่องค์กรที่ใหญ่ขึ้นแล้วแทนที่จะได้ความรู้ได้อะไรบางอย่างที่สั่งสมให้ตัวเองเติบโตมากขึ้นปรากฏว่าพอ mindset มันเท่านี้มันก็เลยอยู่ที่เดิมเสียดายชีวิตเขาแทน
อืม อืมเมื่อกี้หมอนเล่ามันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจเนาะมันมีเรื่องของการแบบมุมมองที่เรามีต่อตัวเองต่อการทำงานเนาะ
อืม อืม
รวมไปถึงการทำงานกับคนอื่นด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีเรื่องของการที่ถ้าเราอยากเติบโตเราโตคนเดียวไม่ได้เนาะ
อืม ใช่
เราต้องมีเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็คนที่ช่วยสนับสนุนเราถูกไหมทีเนี้ยถ้ามองในประเด็นตรงเนี้ยค่ะหม่อนมีอะไรที่อยากจะแชร์ไหมว่าเฮ้ยการที่เราจะทำงานได้เพื่อให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าเราจะอยู่องค์กรใหญ่หรือองค์กรเล็กเนี่ยจริงๆแล้วคีย์สำคัญมันมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ คีย์สำคัญนะอยู่ที่ว่าคนที่จะเติบโตในองค์กรนั้นน่ะมันเหมือนไม่เกี่ยวข้องเลยนะพี่เกด
อืม
มีเป้าหมายในชีวิตคืออะไร
อืม
ลองคิดดูเอาง่ายๆเลยคนคนหนึ่งบอกว่าวันหนึ่งฉันจะเติบโตไปเป็น ผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ นะเพื่อที่วันหนึ่งจะสามารถไปเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวได้นะแล้วรู้สึกภูมิใจที่วันนั้นมันมาถึงความเติบโตของเขาคือแบบนี้แต่มีคนอยู่ใน
อืม อืม
mindset ที่ว่า ฉันก็โตไปตามที่มันจะต้องโตอ่ะก็เท่านั้นนะเอาแค่ว่าเริ่มตั้งตอนเนี้ย
อืม
คนละเรื่องแล้วนะ ชีวิตไปคนละทางแน่นอนไอ้การที่สมมติคนหนึ่งที่พอเขารู้ว่าเขาจะเติบโตไปเป็นเจ้านายสมมติเขาเติบโตไปเป็นผู้บริหารเขาก็รู้เลยว่าวันนี้เขาต้องเก็บเกี่ยวอะไรบ้าง
อ่าใช่
ในวันหนึ่งที่เขาต้องบริหารคนเพราะในวันนี้ได้ลองเป็นลูกน้องแล้วนี่ เพราะบางครั้งอ่ะบางครั้งบางทีก็เคยเจอปัญหาเหมือนกันว่าบางคนที่เติบโตเป็นเจ้านายเลยคือเข้าใจลูกน้องแหละแต่เข้าใจประมาณหนึ่งไม่ได้เข้าใจว่าหน้างานจริงๆเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นคนที่ตั้งเป้าหมายที่มันชัดกว่ามันโตได้ไวกว่าแน่นอนพี่เกดอืม
อืม เออมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเนาะพอดีหม่อนพูดถึงเรื่องของเป้าหมายซึ่งพี่อะเห็นด้วยมากๆเลยว่าเป้าหมายอะมันส่งผลต่อการเติบโตของเราเพราะว่ามันคืออยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเอาอะไรเราจะเอาเท่าไหร่ถูกไหม
อืม ใช่
เออทีเนี้ย ในการที่เราไปอยู่ในองค์กรแต่ละองค์กรอะก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเจอเจ้านายที่สอนเราเรื่องนี้
ใช่
<laughs> เอออันนี้ก็เป็นแบบแจ็คพอตนะคือ
แจ็คพอตมาก
ถ้าอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่เปลี่ยนหัวหน้ามาหลายคนใช่ป่ะตอนอยู่ในองค์กรอย่างเงี้ย พี่ก็แต่ละคนก็มีแต่ละสไตล์ที่เขาแบบสอนเราหรือบางคนก็ไม่ได้สอนหรอกแต่บางคนก็ทำให้เราดูเป็นตัวอย่างเงี้ยแต่เราพี่คิดว่าการที่เราแบบมีหัวหน้าหรือเจ้านายที่ดีที่เขาแบบบอกสอนเราอันนี้ก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่มีล่ะสิ่งที่เจ้านายมักจะไม่ได้สอนก็คือคุณต้องมีการตั้งเป้าหมายในชีวิตตัวเองอะในอย่างน้อย
อืม
career ในการทำงานของคุณอะ
อืม
เออจริงๆในหลายๆองค์กรอย่างองค์กรใหญ่ๆอะค่ะเขาจะมีเรียกว่าทำ individual development plan หรือว่าการแผนของการเติบโตรายบุคคลเนาะซึ่ง การทำตรงนี้มันทำไปเพื่ออะไรก็เพื่อให้เราแต่ละคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยรู้ว่าการจะต้องพัฒนาตัวเองอะพัฒนาอะไรและพัฒนาไปเพื่ออะไรแล้ว step ถัดไปเราจะโตไปเป็นอะไรแต่แน่นอนบางทีเจ้านายหลายๆคนก็ไม่ได้อธิบายเรื่องนี้เราฟังนะเขาคิดว่ามันเป็นระบบหนึ่งที่ต้องทำในองค์กรก็อ่ะตามมีตามเกิดอ่ะมึงเขียนไปในใบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงมันจริงๆระบบเนี้ยมันดีมากๆเลยเออพี่ก็เลยคิดว่าถ้าย้อนกลับไปได้แบบสมมุติว่ามันมีหัวหน้าที่ดีหรือเจ้านายที่ดีมาบอกเราว่าเฮ้ยวันนี้คุณตั้งเป้าหมายสิอีก3ปี 5ปีคุณอยากโตไปเป็นอะไรอ่ะเอออันนี้มันน่าจะช่วยได้มากเลย
อืม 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 มากพี่เกด
อืม
คือ เอาว่าก็ว่าเอาตัวเองนี่แหละนะคือเคยอยู่ในองค์กรที่
อืม
ทั้งมีเจ้านายที่สอน
อืม
และมีเจ้านายที่ ไม่รู้วิธีสอน
อืม
แต่พยายามช่วยลูกน้องในการหาเป้าหมายพี่เกด
อืม
แล้วพอในวันนั้นน่ะพอเราได้รับโอกาสในการที่เขาพาไปเรียนคลาสตั้งเป้าหมายนะพี่เกด
เฮ้ยดีเหรอเฮีย
โอ้จริงๆขนาดนั้นเลยอ่ะส่งไปเรียนเลย
เออ
ส่งไปเลยเพราะเขารู้ว่าเขาสอนไม่ได้ เขาก็ให้หม่อนไปเรียนเพื่อไปเรียนเสร็จปุ๊บจะได้เอาไอ้สิ่งนี้แหละตอนแรกคือกะตั้งใจว่า
อืม
ให้หม่อนไปเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองด้วยแล้วสองคือเอาสิ่งนี้มาสอนคนในองค์กรด้วยเพราะว่าเห็นเรามีทักษะในการพูดในการสอน
อืม อืม
แต่ปรากฏพอวันที่เนี่ยทุกครั้งที่เติบโตขึ้นมาก็จะยังนึกถึงเจ้านายคนนี้เสมอ
อืมอืม
เพราะว่าพูดแล้วก็คิดถึง คือเพราะณวันนั้นนะที่ทำให้เขาทำให้เราได้เห็นตัวเองเห็นศักยภาพที่เรามีในตัวเราอะแล้วรู้ว่าในอีก10
อืม
ปีเราจะใช้ชีวิตแบบไหนอะเราอยากเติบโตไปเป็นใครอะมันทำให้เราอะก้าวกระโดดแล้วก็พุ่งพรวดขึ้นมาเลยอะฉะนั้น มันสำคัญมากเลยนะบางคนจะคิดแบบนี้พี่เกดถ้าฉันส่งลูกน้องไปตั้งเป้าหมาย
อืม
แล้วหาเป้าหมายให้กับเขาอะแล้วถ้าเป้าหมายของเขาไม่ได้เติบโตในองค์กรเราล่ะเป็นเติบโตในที่อื่นน่ะเราก็เสียเงินฟรีนะสิ
อืม
มันก็มีแบบนี้ได้เหมือนกัน
อืม
อยากชวนแบบนี้เลยมันอยากให้เห็นเจ้านายเก่าของหม่อนคนนี้จิตเขาเด็ดเดี่ยวขนาดไหนคือเขารู้ด้วยนะว่าถ้าหม่อนไปเรียนตั้งเป้าอ่ะหม่อนอาจจะไปไกลกว่านี้ก็ได้เพราะเขาเคยพูดสิ่งนี้กับหม่อน
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าหม่อนไปก็ไปเลย ใจใหญ่มากนะพี่เกดใจใหญ่มากเลยนะแล้ว
อืม
ยิ่งเขาพูดอย่างเงี้ยในจุดหนึ่งคือเราก็มีความรู้สึกแบบตอนนี้ไปไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะแต่คือเจ้านายบางคนจะลืมคิดไปว่าในวันที่เราพาให้ลูกน้องเห็นเป้าหมายของตัวเองแล้วเขายังอยู่กับเราอะ
ค่ะ
เราจะได้ลูกน้องที่สุดศักยภาพ
อ่ะจริง
เพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อแค่เราเขาทำเพื่อการเติบโตของเขาเขาจะไปสุดเลยอะแล้วเมื่อไปสุดเสร็จปุ๊บปรากฏว่าองค์กรเราไม่ได้เหมาะกับการเติบโตของเขาเขาขยับขยายออกไปอะ
อืม
ในก่อนที่เขาจะออกไปมันก็จะมีการส่งต่อมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมเราก็ได้ศักยภาพที่เต็มขนาดนี้เพื่อส่งต่อให้รุ่นต่อไป
อืม
ดีกว่าต้องเยอะดีกว่าที่ปล่อยให้ใครมากองรวมกันน่ะโดยที่เราไม่เคยพัฒนาเขาไปเลยอ่ะเราก็ได้คนที่หงิกนั่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้มันก็ไม่ไหวไงพี่เกด
อืมอืมอันนี้ดีมากเลยอะพอหม่อนพูดประเด็นเนี้ยมันทำให้พี่เห็นเลยเนาะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะการที่เราเป็นหัวหน้าที่ดีอะมันไม่ใช่แค่แบบการที่เราแบบสอนงานได้แต่เราอะต้องมีความใจกว้างด้วย
อืม
เออในการที่จะเปิดโอกาสเนาะให้เกิดแบบทีมงานเราได้เรียนรู้แล้วก็ยิ่งลูกน้องรู้สึกว่าเราใจกว้างอะบางทีเขาก็จะตอบแทนได้มากกว่าการที่แบบ โอ้แบบคือพอพี่ก็เคยมีหัวหน้าแบบเนี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำให้เขาเต็มที่อะเรารู้สึกรักมากแล้วเราก็รู้สึกว่า
สุด
เฮ้ยเจ้านายเราแบบมีเมตตากับเราอะเราอยากทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเนาะซึ่งพอพูดอย่างเงี้ยแล้วอะสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่การเติบโตในองค์กรนั่นแหละว่าถ้าเรามีหัวหน้าที่ดีหรือว่าตัวเราเองอะทำเต็มศักยภาพด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้องค์เราอะเติบโตไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนถูกไหม
ถูกพี่เกดแล้ววันนั้นนะเนี่ยพอพูดถึงประเด็นที่ว่าทำสุดตัวก็เลยนึกถึงตัวเองวันที่เขาส่งไปเรียนหลังจากกลับมานะพี่เกด
อืม อืม
ปกติทำอยู่100อ่ะ ตอนกลับมาคือ500เลยอ่ะพี่เกดคือสุดตัวเลยอ่ะฉันจะให้เจ้านายเสีย ความไว้ใจฟรีๆไม่ได้เลยอ่ะคือก็ไปสุดเลยอ่ะแล้วพอวันนั้นพอมันไอสิ่งเนี้ยพอมันมีติดตัวเสร็จปุ๊บอะมันก็เลยทำให้เราเติบโตทั้งในองค์กรนี้แล้วก็องค์กรถัดมาด้วย
อืม อาทีเนี้ยก็เลยอยากจะถามคุณหมอนว่าแล้วณปัจจุบันน่ะที่เราแบบเรามีโอกาสเนาะได้สอนหรือว่าได้ถ่ายทอดสิ่งต่างๆเหล่าเนี้ยคุณหมอนคิดว่าในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเติบโตในองค์กรได้อะค่ะคิดว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยสำคัญหรือเราต้องเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มอีก
อันดับแรกเลยนะสิ่งที่ต้องพาให้เขาเห็นก่อนคือศักยภาพติดตัวที่เขามี
อืม
อะไรคือสิ่งดีๆที่เขามีอยู่บ้างบางคนก็จะรู้ว่ามีอยู่แล้วแต่เชื่อไหมพอมันผ่านกระบวนการนะพี่เกดหลายคนนะ
อืม
feedback อย่างน้อย 90% เลย จะมี feedback นี้เสมอคือนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีดีข้อนี้อยู่อ่ะ
อืม
คือเขาไม่เคยได้มานั่ง list ไม่ได้มานั่งเห็นจริงว่าฉันมีข้อดีอะไรในชีวิตที่ผ่านมา
อืม
เพราะสมองมนุษย์ส่วนใหญ่จะโฟกัสที่ข้อเสียของตัวเองเพราะกลัวว่าแต่ถ้าเสียจุดนี้อีกแล้วเป็นต่อไปแล้วมันจะไม่รอด
อา
แต่หารู้ไหมว่าเชื้อเพลิงที่ดีในการที่ทำให้ตัวเองเติบโตได้มันคือการเห็นข้อดีและศักยภาพที่เรามีกับตัวเองเสร็จปุ๊บพอเขาเห็นว่า
อืม
เฮ้ยจริงๆเรามีศักยภาพนะเฮ้ยจริงๆเรามีข้อดีนะเฮ้ยจริงๆเรามีหลายอันมากเลยนะที่จะพาเราไปเติบโตได้หลังจากนั้นน่ะเอาความรู้สึกที่ใจมันฟูแบบนี้ไปตั้งเป้าหมายต่อพี่เกด
อืม
พอเขารู้สองอย่างนี้ทั้งศักยภาพที่มีและเป้าหมายที่ใช่ พรวด
อืมเลิศอะเออซึ่งอันเนี้ยมีในคลาสของเราด้วยใช่ไหมคะ
อุ้ยพี่เกดจริง
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการที่เรารู้ศักยภาพของเราเนาะมันช่วยมากเลยอันนี้พี่ก็เห็นด้วยเพราะว่าอย่างตัวพี่เองอ่ะพี่ก็จะทำ self reflection อยู่ตลอดเลยว่าเอ้ยช่วงเนี้ยเราพัฒนาเรื่องอะไรมาบ้างแล้วก็เออเรามีข้อจุดแข็งอะไรซึ่งจุดแข็งของเรามันเป็นจุดขายนะ
ใช่
เออถ้าเราทำมันได้ดีอะไรเงี้ยแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเติบโตในองค์กรนั้นได้ด้วย
ใช่ จริงแล้วมันช่วยด้วยนะมันเป็นเขาเรียก ripple effect อ่ะมันเหมือนเป็นคลื่นน้ำที่มันสะเทือนไปข้างๆเหมือนเอาง่ายๆเลยลองนึกถึงก็ได้ถ้าเราไปนั่งอยู่กับคนที่มี energy ที่เสื่องเสื่องมัวมัวซึนซึน ต่อให้อารมณ์ดีก็ตามสักพักมันมีจุดที่เราจะเฟดลง
อืม
แต่เคยไหมที่บางครั้งอ่ะเราแบบ จิตมันเฟดอยู่นะจิตมันลงอยู่นะแต่พอไปนั่งใกล้กับคนที่เขามี energy ที่บวกๆหรือมันสนุกอะสักพักแรกๆก็อาจจะแบบว่าสนุกอะไรขนาดนั้นวะ
อืม
สักพักมันจะค่อยๆถูกดึงขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าวันนี้เราคิดดูนะพุทธเรามีลูกน้องแล้วเราพาเขาไปเจอศักยภาพของตัวเองยังไงคนที่เห็นศักยภาพของตัวเองอะจิตมันขึ้นอยู่แล้ว
อืมถูกถูก
และรวมไปถึงคนที่มีเป้าหมายตัวเองมันจะรู้สึกมีไฟอะไอ้ที่เรียกว่ามีไฟคืออันเนี้ยฉันรู้ว่าฉันไปได้ไกลกว่านี้แล้วพอไปเรียนมาเสร็จปุ๊บแล้วพอเขากลับมาที่ออฟฟิศอะมันคือการที่ทำให้ energy ในออฟฟิศอะมันเปลี่ยนพี่เกด
เออ
ไฟมันก็จะค่อยๆลุกอ่ะเพราะหม่อนเคยเจอองค์กรที่องค์กรไหนก็ตามนะที่ส่งลูกน้องมาเรียนอย่างล่าสุดมีองค์กรมาเรียนแล้วเป็นลูกน้องที่มีเป้าหมายอยู่แล้วเขาชัดเลยนะพี่เกดบางคนมาเรียนแล้วบอกว่าหนูรู้เลยหนูโตมาจะเป็น CEO หนูรู้เลยหนูโตมาหนูจะเป็นฝ่ายนี้แต่จะเป็นหัวหน้าหนูรู้เลยว่าหนูโตมาหนูจะเป็นคนนี้คนนี้คนนี้บรรยากาศในห้องนะพี่เกดมันคือบรรยากาศแห่งไฟลุกอะทุกคนคือพร้อมที่จะพุ่งบางคนในคลาสที่มาตอนแรกด้วย energy เสื่องๆเพราะว่าถูกส่งมา
อืม
แต่ปรากฏว่ามันแบบมันถูกดึงอย่างเงี้ยขึ้นพี่เกดแล้วพอดึงขึ้นเสร็จปุ๊บพอเขากลับไปด้วย energy ที่เต็มมาหมดเชื่อเลยพอกลับไปในองค์กรมันก็ดึงคนมันช้อนคนขึ้น
เออจริงเพราะว่าจริงๆเราอ่ะก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วย
อืม จริง
เออเพราะฉะนั้นการสร้างบริบทหรือสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งมากที่จะทำให้องค์กรของเราขยับแล้วก็เติบโตไปได้เนาะ
สำคัญมาก
อ่าโอเคค่ะจริงๆแล้วการเติบโตในองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เราเติบโตได้ทั้งหมดถูกไหมเออมันไม่ได้เกี่ยวคือถามว่ามันเกี่ยวกับองค์กรไหมก็เกี่ยวแหละส่วนหนึ่งว่าอ่ะองค์กร ที่ใหญ่ก็อาจจะมีช่องให้เราเติบโตไปอีกแต่ไม่ได้หมายความว่าองค์กรที่เล็กจะไม่มีที่ให้เราโตถูกปะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายมันกลับมาที่ศักยภาพของเราอะ
อืม ถูก ใช่
ถ้าศักยภาพของเรามีเกินองค์กรเราก็จะหาที่ไปได้อยู่ดี
อยู่ดี
เออแต่ถ้าเราอยู่เรามีศักยภาพในองค์กรเนี่ยนั่นมันก็จะมีจุดให้เราโตอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ถูกมันอยู่ที่เนี้ยเลยพี่เกดเห็นตัวเองไหมว่ามีอะไร สองคือตั้งเป้าหมายตัวเองชัดไหมว่าจะโตไปเป็นใครเพราะมันก็เคยมีหลายเคสที่อยู่ในองค์กรที่ใหญ่มากสุดท้ายก็ต้อง
อืม อืม
downsize ลงมาเพราะว่าศักยภาพไม่ถึง
อืม
นะแล้วพอ downsize ลงมาปุ๊บไปเจอจุดบอดของตัวเองมากเกินแล้วไม่พัฒนาแก้ไขมันก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆอ่ะจนเจอที่ที่เหมาะกับศักยภาพของเขา
อืม
ถ้ามีน้อยมันก็ไหลลงไปแบบเนี้ย และเราก็เจอเยอะมากจริงๆที่เริ่มจากที่เล็กๆแต่ศักยภาพในตัวเขาใหญ่มากอะวันหนึ่งเขาก็พาไปโตแบบที่พี่เกดว่า
อืม อืม อืมโอเควันนี้ดีมากๆเลยที่เราได้พูดคุยกันเนาะมันทำให้เราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะการเติบโตมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวองค์กรเพียงอย่างเดียวแต่ว่าตัวสำคัญมันคือตัวเราว่าเราจะทำยังไงนะคะโอเคก็ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอน
เรา ถูก
เดี๋ยววันนี้นะคะถ้าใครสนใจเนาะในการที่จะเรียนรู้ร่วมกันนะคะก็ Inner Power Academy ของเราสามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้รวมไปถึงการติดตามพอดแคสต์ของเรานะคะแล้วก็ถ้าอยากให้เราคุยในหัวข้ออะไรหรืออยากเม้าท์มอยกับคุณหมอนเรื่องอะไรนะก็สามารถทักเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ